ใกล้กับยำกำลังได้
ปลาวันนี้ที่ได้ทำเมนูอะไรครับ
ต้มยำต้มยำต้มยำ
ต้มยำครับ เดี๋ยวเราไปชมกันใช่ไหมครับว่า
โอเค นี่กำลังเตรียมไว้แล้วขอดเก็บอยู่
อ๋อ
ชีวิตติดเกาะ slow life
แล้วปลาหมึกที่ตกได้วันนี้จะทำเมนูอะไรบ้างครับ
ย่างย่างย่าง
ย่างครับ
ย่าง
โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูปลาหมึกย่างกันใช่ไหมครับ
ก่อไฟแล้วก่อไฟแล้ว
ก่อไฟแล้ว
ใช่
โอเคได้ครับ เฮ้นักตกปลา สัมภาษณ์หน่อย
ว่า
นี่ได้ปลากี่ตัวครับ
โอ้ ไม่อยากจะพูด
ทำไมอ่ะ
<laughs>
<laughs> ยังไง ไหนสัมภาษณ์หน่อยครับ
ไปเตรียมเตาย่างก่อนไปเตรียมเตาย่าง
อ๋อ ปลาอยู่ไหนครับตอนนี้
เรียบร้อยเนี่ย เอาถือไปแล้ว
ถือไปแล้วเหรออ๋อโอเคบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
อ่า เย็นค่ะสบาย